ทัวร์ลงสาวหน้าสวย โดนพุ่งเป้าทำก้อยนิกกี้ทะเลาะกัน กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล เมื่อมีข่าวลือออกมาว่า ก้อยอรัชพร โภคินภากร กับเฟ้นหนุ่ม นิกกี้ณฉัตรจากณัฐพันธ์เป็นอีกคู่รักเลิกเงียบของวงการบันเทิง ซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าหนุ่มนิกกี้ก็กำลังจะตามง้อก้อยอยู่ และเฟ้นเฟ้นก็หวังให้ทั้งคู่คืนดีกันในเร็ววัน ล่าสุดในทวิตเตอร์วันที่ สิบหก มีนาคม แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก้อยนิกกี้ ติดเทรนด์มีชาวเน็ตแชร์ประเด็นร้อนที่นิกกี้ชอบทำคอนเทนต์คู่กับรุ่นน้องร่วมวงการอย่าง นุ่น สุทธิภาอยู่บ่อยๆ โดยคลิปที่เป็นประเด็นคือคลิปที่นิกกี้ใส่เสื้อก้อยมารายการ และนุ่นเห็นขอลองใส่บ้าง ซึ่งนิกกี้เองก็ไม่ยอมให้ใส่และนุ่นบอกว่าถ้าไม่ให้ใส่ตัวเองก็จะไม่ถ่ายเร่ อายการวันนี้ ท่ามกลางคอมเมนต์วิจารณ์มากมาย อย่างไรก็ตามรอฟังทั้งสามคนออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าก่อนจะดีที่สุดค่ะ